9 วิธีเพื่อจะป้องกันให้บ้านไม่เละระหว่างที่ได้ช่างผู้รับเหมามาทำงานบิวให้กับบ้านเรานะครับ ปกติเนี่ยบ้านเรามักจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือปูกระเบื้องทาสีเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ช่างบิ้วอินถึงจะเข้ามาทีหลังอันนี้คือส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มักจะมีปัญหาประจำก็คือว่าช่างที่มาทีหลังเนี่ยมักจะทำให้บ้านเละนะครับ เพราะว่าด้วยความไม่ตั้งใจหรือว่าอาจจะด้วยความประมาทหรือหลายๆอย่างก็แล้วแต่นะครับ วิธีที่ดีที่สุดก็คือทำการป้องกันครับสำหรับเจ้าของบ้านนะครับ ก็คือเราต้องบอกให้ผู้รับเหมาทำดังนี้ครับ ข้อที่1ครับก็คือว่าบอกให้เขาเนี่ย ทำตู้เฟอร์นิเจอร์เป็นส่วนใหญ่นะครับที่โรงงานของเขานะฮะแล้วก็เอามาประกอบที่บ้านของเราอย่างเดียวนะฮะประกอบแบบล็อกดาวน์นะฮะอนุญาตให้เลื่อยไม้เก็บงานเก็บเศษเล็กๆน้อยๆปิดช่องว่างเนี่ยทำได้นะครับ ข้อที่ 2 ก็คือว่าต้องมีการ protect ครับ protect คือเป็นการป้องกันนะฮะโดยเฉพาะพื้นนะครับพื้นชั้นล่างที่เป็นปูกระเบื้อง พื้นข้างบนเนี่ยปูพื้นไม้ลามิเนตไม้ปาเก้ก็สุดแล้วแต่นะฮะต้องมีการ protect ครับก็คือปกติเนี่ยก็จะปูกระดาษลูกฟูกนะฮะแค่นั้นเองแล้วก็นานๆไปเนี่ยไม่กี่วันก็ขาดแล้วครับเดินไปเดินมาก็ขาดแล้วมันป้องกันอะไรไม่ได้มากครับผมแนะนำอย่างนี้ครับก็คือบอกให้เขาเนี่ยกวาด เศษเม็ดเศษทรายออกไปก่อนแล้วก็ปูกระดาษลูกฟูกให้เต็มพื้นที่นะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเอาแผ่นไม้อัดบางๆเนี่ยปิดเข้าไปอีกชั้นหนึ่งถ้าไม้อัดมันแพงไปเนี่ยผมแนะนำว่าให้เขาไปซื้อ MDF หนา 3 มิลนะฮะมันประมาณแผ่นละ140 กว่าบาทเอง ปิดอีกชั้นหนึ่งแล้วก็เอาเทปกาวปิดเพื่อไม่ให้แผ่นมันดิ้นไปดิ้นมานะฮะไอ้แผ่นไม้ MDF เนี่ยทนมากครับก็คือมันจะรองรับพวก เครื่องมือที่อาจจะตกลงไปลูกล้อของนั่งร้านนะฮะอันนี้ป้องกันได้เยอะเลยนะครับปิดถาวรเลยจนกว่างานจะเสร็จแล้วค่อยๆแกะออกนะครับแล้วก็เขาเอาไปใช้ต่องานอื่นได้นะครับอันนี้ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ขั้นบันไดครับก็คือปกติที่เห็นอยู่บ่อยๆก็คือว่าปูกระดาษลูกฟูกตามขั้นบันไดไปเรื่อยๆนะครับเดินนิดเดินหน่อยสะดุดเนี่ยขาดหมดละหลุดละไม่กี่วันนะครับผมแนะนำว่าให้ protect เป็นขั้นๆไปเลยนะฮะก็คือปูกระดาษลูกฟูกก่อนแล้วก็ทำไม้เป็นไม้อัดเป็นรูปตัว L เนี่ยนะฮะ ปิดทับขั้นไข่ขั้นมันให้เป็นอิสระนะฮะอย่าให้มันต่อถึงกันหมดนะฮะข้อต่อมาก็คือเรื่องของราวบันไดฮะข้อที่ 4 ก็คือว่าต้องหุ้มด้วย bubble นะฮะทั้งบันไดเลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวไปสะกิดโดนอะไรต่ออะไรเนี่ย มีปัญหาเยอะเพราะว่าเขาต้องขึ้นลงตลอดเวลาในการที่จะยกของนะฮะข้อต่อมาก็คือเวลาชิ้นงานนะฮะข้อที่ 5 ก็คือว่าชิ้นงานที่เขาเอามาประกอบเนี่ยคือต้องผ่านการ protect ทั้งหมดนะหุ้มกระดาษหุ้ม bubble ให้หมดนะฮะเพราะว่าเหลี่ยมมุมมันจะไปชนพวกฝ้าเพดานแล้วก็ไปโดนขอบของบันได อันนี้เป็น บันไดนี่คือจุดสำคัญเลยเพราะว่ามันเป็นระยะในการหักมุมมันจะแคบๆเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงบันไดเยอะนะฮะวอลเปเปอร์เป็นรอยฉีกขาดหรือว่าสีจะขูดโดนเนี่ยประจำเลยนะฮะข้อต่อมาก็คือเรื่องของ ห้องน้ำครับผมแนะนำว่าให้ทำการล็อกห้องน้ำให้หมดนะครับเพราะว่าห้องน้ำเนี่ย บางทีมีช่างบางคนบางกลุ่มนะฮะมักง่ายครับก็คือไม่ไปใช้ห้องน้ำที่ห้องน้ำคนงานนะฮะขี้เกียจเดินก็คือมาใช้ห้องน้ำของเรานะฮะทีนี้ทำใช้เนี่ยใช้ได้แต่ว่าทำให้สกปรกแล้วก็บางคนเนี่ยมักง่ายมากครับก็คือล้างแปรงสีลงไปในอ่างล้างหน้าของเราไปทำให้ท่อน้ำเราตันนะฮะอันนี้คือป้องกันไว้ดีกว่าครับไม่ใช่ว่าเราใจร้ายนะฮะแต่ว่าป้องกันนะฮะแล้วก็พวกลูกบิดประตูเนี่ยก็คือหุ้มด้วย bubble ทั้งหมดนะครับข้อต่อมาครับก็คือเรื่องของ เราจะต้อง spare wallpaper แล้วก็ จดรหัสสีของฝ้าเพดานของสีผนังทั้งหมดบ้านเป็นบันทึกไว้นะฮะไว้งานนี้ด้วยหรือว่าไว้สำหรับอนาคตข้างหน้าเผื่อซ่อมงานนะครับเก็บเป็น record ไว้นะฮะถ้ามันมี spare ได้ก็ดีนะฮะเก็บไว้ให้หมดเลย ข้อต่อมาครับก็คือส่วนใหญ่เนี่ยช่างเนี่ยมักจะใช้ลานจอดรถเนี่ยเป็นโรงงานย่อมๆของเขาเอาโต๊ะเลื่อยมาตั้งนะฮะแล้วก็เอารถมาจอดด้วยนะครับเพราะว่ากลัวรถร้อนนะทีนี้นะไอ้รถร้อนของเขาเนี่ยมันจะมีไอ้พวกหยดน้ำมันเครื่องเนี่ยมันหยดลงมาที่พื้นนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นพวก พื้นทรายล้างเนี่ยโอ้โหล้างออกยากมากเลยนะฮะอันนี้เป็นประสบการณ์เลยนะที่ไปเจอมานะครับแล้วข้อต่อมาข้อสุดท้ายครับก็คือว่าในเรื่องของกุญแจประตูที่เราอาจจะไม่ได้มาเปิดประตูให้เขาทุกวันนะฮะเราให้เขาถือกุญแจไว้เลยเนี่ยต้องเอาไปเปลี่ยนนะฮะต้องเปลี่ยนลูกบิดเปลี่ยนกุญแจใหม่นะฮะเพื่อความปลอดภัยในอนาคตเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะฮะเพื่อความปลอดภัยของเรานะฮะ